เอ้ยพี่เดี๋ยวพี่ยิงให้
ตายพี่ตาย
สองคนเล่นเลย
หนึ่งตายหนึ่งพี่ฟิวเปลี่ยนมีด
เอ้า ลืมก็ลืมไงพี่ไม่เป็นไรหรอก
พี่ยิงให้อยู่พี่ยิงให้อยู่พี่ยิงให้อยู่
เฮ้ย เบิร์ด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 ได้
เราไม่มีปืนเลยช่วยเพื่อนยังไงวะ
แลนมินไหม
ได้บ้านเกิดแต่เขาอุ้มแลนมินกันเยอะนะ
ใช่เหรอ
ไปเถอะไปเถอะไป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 
ไม่ไปดีกว่า
บ้านปะล่ะ
เออไปบ้านก็ได้ไปบ้านก็ได้
แต่ไม่รู้ว่าปลอดภัยวะนะ
เฮียมีโทรศัพท์ที่บ้านจ้ะ
มีมีมี บ้านเราเบิกรถได้อยู่แล้ว
ได้ได้ได้
เพื่อนเราบึ้มเลยว่ะ
ตรงไหน
ช็อตตัวหลุดมีเห็นละช็อตนี้
วิ่งเส้นใหญ่เฮียเราวิ่งเส้นใหญ่
เดี๋ยวไม่มีเขาใช่ไหม กะเพราแบบเฟี้ยว
โอ้ยเขาคุยอะไรกันนอ
อยากรู้อ่ะ
ชมพูไหม
ชมพูเคยคนเยอะ เอาดิ
อะ
เอาดิชมพู
ไปช่วยไงอ่ะ
ช่วยไม่ได้หรอ
ช่วยไม่ได้อะแค่ไม่หลุดแค่นั้นนะพอแล้วมั้ง
ไม่มีปืนจะไปช่วยอะไรได้ไปก็โดนยิง เขาอยากมาเพื่อน
อะไรนะ
ใช้ของในหนามมา มีเปล่าโทรศัพท์อ่ะเดี๋ยวเอาให้หยิบมาเผื่อ
ไม่มีครับไม่มีแต่เฮียอ่านก็ได้ไม่เป็นไรหรอก
เอาหยิบมาสองเครื่องแล้วดิ
โอเคโอเค
เป๋า
กระเป๋า หนึ่งห้าแปด
กินข้าวปะเนี่ย
เออเออข้าวด้วยข้าวด้วย
โอ้โหให้ลืม เคส ผมมีโทรศัพท์ละก็พิมพ์อะไรกันนะ ไปบ้าน
เอ ดี เอ ดี ไม่ต้องพกแล้วมั้ง
พกไปเปิดเปิดเปิด
เออเออ เออเปิดเจอกัน
ชกกันชกกันเองนี่แหละ
ไปไหนอ่ะเราอ่ะไปไหน
เพราะว่าจะไปบ้านกันนะ
เออได้ได้ นี่นะ ผมรอดสามครั้งอะเอาไงอะ
เกินนี่เกินไปละ
ฮะ
เกินไป เมื่อกี้เขาหลับเหรอวะเดี๋ยวนะ
เออเขาน่าจะเหม่ออะไรมั้ง
ว่าแม่งดีจัดอะ
ก็ก็ถือก็ถือเป็นโชคดีของเราไป รอบสองอะผมไปหลุดตรง ผมไปหลุดตรงทะเลทรายเฮีย
อ๋อเป็นตัวหลุดด้วยเหรอ
แล้วแบบแล้วแบบเจอแบบ แบบเขายิงอะเขายิงกดแล้วเขาเอาไม้ตีใช่ป่ะผมก็ไปไปแบบไปจุกในซอกอะ
เออ
โคตรนานอะ
ไม่เก็บเขาอ่ะ
เก็บยังไงอะเขามีปืนนะเฮีย แล้วแบบเราเราเราจะอยู่พื้นที่โล่งก็ไม่
เฮ้ยอย่าไปแถวคุก เราช่วยกันแถวคุกอ่ะ คือเราหนีอ่ะเกมวิ่งหนีอ่ะช็อตเนี้ย
ใช่ เฮ้ย เมื่อกี้ไอ้นั้นซาเวียซาเวีย
เฮ้ย อ๋อ
อยากช่วยเพื่อนก็ไม่ได้ อยากมีปืน ตรงนี้ตรงนี้อันตราย โซนนี้โซนอันตราย
อืมเพื่อนยังให้ว่อนมั้งแถวเนี้ย ขอบคุณครับ ไปรวมไหนวันเนี้ย ตกลงเราต้องไปบ้านจริงๆเหรอ เขาระเบิดบ้านเราวะ
ประตูพังอีกวะเนี่ย
ซ่อมไปแล้วไม่ใช่เหรอซ่อมอีก
ผมผมซ่อมไปแล้วรอบนึงแล้วนะ มีคนเปิดประตูหน้าบ้านไปด้วยเมื่อกี้
อ๋อเหรอเออเขาจะได้ไม่ต้องระเบิด
เออ อะไรนะ
เออมีคนถามเราให้ไปรวมไหน บีบีกาย
ไอ้กดกดบีบีดิบีบีอยู่ไหน
โรงพยาบาลอ่ะเลย
พังอีกอะ
พังอีกแล้ว วางไม่ได้เลยนะพวกนี้ ล็อกยัง สวย เนี่ยพ่อยังต้องคุกเข่าไอ้เหี้ย
ให้ให้ผมซ่อมไหม
ซ่อมซ่อมซ่อมเปิดเพื่อนมา
ซ่อมเฮียมีปะ
ไม่มีไม่มี
เดี๋ยวผมไปซ่อมนะเฮียเฮียมามาครบ
มันซ่อมนานปะ เฮ้ยหลานรักเอ้าหาจะกด G ทำไมมันชอบปั๊มของวะ
ช่างอะเนาะช่างซ่อมบ้านนะ
<laughs> แล้วมันระเบิดประตูนู้นปะ คนมา เสือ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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮียเฮีย
เสือถอยเสือ
กลับกลับกลับเข้ามากลับเข้ามา
เสร็จยังไป
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
หนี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  ออกก็โดนนะความจริง
ไม่ต้องออก
ไม่หรอ เขาก็เรียกพวกมาดิ เสือคิดว่าไงกับช็อตนี้
เขาไม่มีระเบิดก็ไม่มีระเบิด นะ
เขาไม่มีเขาก็เรียกเพื่อนมาไง
เฮ้ยไปดิไปดิงั้นน่ะ
ไป
ออกปะ
ออกขึ้นเขาไปดิ ไปวิ่งหลังบ้านดีกว่าเป็นน้ำ
ไปแล้วจู้
ตามมาแล้วตามมาแล้ว ตามมาแล้ว มีปืนแน่นอน ช็อตนี้มีให้เห็น
รถเท่ากันเนาะเฮีย
ใช่หรอ
เออเขาเป็นไอ้นี้เหมือนกันนะ
เดี๋ยว วิ่งไปเรื่อยๆแล้วกัน เฮ้ยเจสันวะ กลับกลับบ้านกลับบ้าน เอาเลย ข้ามน้ำไปแล้ว
ข้ามได้อะ
ได้ได้ บ้านไปบ้านไปบ้าน
อ๋อไอ้โกโก้
ไปบ้านไปบ้าน เจสันอยู่บ้านปะอยู่บ้านปะ
บ้านเป็นไงอะ
อยู่บ้านปะ ยกนิ้วหน่อยดิ
ว่าอะไร
อยู่บ้านไหมอยู่บ้านไหม
ไม่อยู่
เอาเมื่อกี้เห็นสวนไปนึกว่าเข้าบ้าน
ไม่ได้เข้าไม่ได้เข้าตอนนี้มูฟไป ทางไฮเวย์ขวาไม่รู้จะไปไหน
โดนไล่อยู่เนี่ยสองคนอ่ะ
อยู่หรอ
สองเท่าอ่ะมีให้เห็นนะ เอาไงอ่ะ
ไป
เอาวะกดจีให้
ไม่ไม่ผมไปไม่ได้
เขาเลยเราไปบนเขา
แล้วผมสื่อสารยากอะไร ทำอะไรอยู่นะขออีกรอบได้ปะ
อะไรนะ
กำลังทำอะไรอยู่นะ
โดนไล่อยู่แถวบ้านเนี่ย
โดนไล่อยู่หน้าบ้าน
เออ
รถอะไรไล่
รถ บาวเวอร์
กี่ไหวฟิว
เหมือนกันอ่ะเฮ้ยนี่เสียงปืนแล้ว
ไปบ้านโอเวอร์กันเนาะตอนเนี้ย
ทำอะไรอ่ะไปบ้านโอเวอร์ไปบ้านโอเวอร์ ถ้าเราต้องไปด้วยเนี่ย แก๊งเราไป
ไปหลุดเพิ่มป่ะ
เขามาเพิ่มแล้วเขามาเพิ่มแล้วเขามาเพิ่มแล้วเสือหนีเร็ว
ดีแหละครับ
เออเจอกันเจสัน
โอเค
จะจุกจะจุก
โดนละแบบนี้โดนเหยียบโดนปืนยิง โดนยิงยางแล้วเหรอ
โดนแล้วโดนแล้ว
ไม่ได้สู้มีให้เห็นอีกแล้ว ฮัลโหลฮัลโหลสารโดนไล่อยู่
แลนฟ้ามาลากมาแลนฟ้าเลย
แลนฟ้าไม่น่าจะทันอ่ะ
ใช่ใช่ใช่เฮียบีซีโดนไล่นะ
มีปืนได้สามคันอ่ะ
อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนแล้ว
อยู่แถวบ้านอ่ะ ไม่น่าทัน
แลนฟ้าไม่งั้นเดี๋ยวสวนกลับไปอยู่บ้านอยู่บ้านลากสวนกลับไปเลยอยู่บ้านอยู่บ้าน อยู่บ้านอยู่บ้าน
ไม่หาแล้วเมย์เดี๋ยวเจอกัน อยู่ในหนังสงครามเลยอ่ะ เป็นการให้เลยอ่ะ
อือได้รอบ ในร้านในร้าน
ไปเลยพวกมึงใครมี
ไปเลย
เออไปเลยไปเลยพวกมึงพวกมึงพวกมึงไปเลยใครใครมีศพไปเลยใครมีศพไปเลย เอ้ยพี่เดี๋ยวพี่ยิงให้
ตายพี่ตายหนึ่งตายหนึ่งตาย พี่ฟิวเปลี่ยนมีด
เอ้า ลืมก็ลืมไงพี่ไม่เป็นไรหรอก
พี่ยิงให้อยู่พี่ยิงให้อยู่พี่ยิงให้อยู่
เฮ้ย เบิร์ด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 ได้ อามิน ไอพีมีไม้ปะ
มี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 
แทงแทงมาตายตายตาย
ไปเลยพวกมึงเอาไปเลยพวกมึงเอาไปเลยพวกมึงเอาไปเลย เนี่ยมึงเอาให้ดอทสี่เอาให้ดอทสี่ไปเลยให้ดอทสี่ไปเลยบัตรขึ้นรถมา
ไปไปไป
ไอ้บาทมึงแม่งโคตรสุดเลยว่ะมึงเมหมดเลยไหมเนี่ย
ผมจะมา
พี่บอกไอ้สำนี
เดียวนะพี่ให้คนอื่นไม่เหลือสับเดียว
สำนีด้วยสำนีด้วยสำนีด้วยนี่
เอ้ยมึงลงมาช่วยกูอุ้มสิเดี๋ยวสิกูอุ้มคนเดียวไงอะ
เดี๋ยวครับพี่ชาย
นี่ก็คนอื่นจะอุ้ม
ผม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 
อุ้มไปอุ้มไปเราไปนั่งสาม
ไอ้ปัดตีปัดครับ
ห่ออะไรเงี้ย ย่อนี่แหลนปะ
ไม่ห่อเลยห่อที่ไหนกันได้
เนี่ยมีไหม
ไอ้หมวกนี่อีกแล้ว
กูมีกู
เหมือนอุ้มมันไปแล้วรอบหนึ่งนะผมว่า
ดอสี่อุ้มสองศพนะ
จำได้ด้วย